ก่อนจะเริ่มเดี๋ยวขอแนะนำตัวนะครับ ผมนะครับชื่อสุรศักดิ์อิสริยเมธนะครับ เจ้าของช่อง ninesak เคยทำออนไลน์มา ขายอีคอมเมิร์ซนะครับ ส่งของไปต่างประเทศนะครับ ก็ ทำมาหลายปีแต่ว่าไม่ได้ออกมาสร้างตัวตน เราทำแบบชนิดที่ว่ามีตะกร้าสินค้า ใน eBay Amazon นะครับ ส่งไปขายที่ต่างประเทศ ส่วนมากจะเน้นลูกค้าที่เป็นฝรั่งนะครับ ก็สมัยนั้นก็ 5-6 ปีแล้วที่ไปเรียนออนไลน์ คือเรียนกับโรงเรียนเขาเลยนะครับ มีทั้ง eBay Amazon นะครับ Facebook YouTube ก็เรียนนะครับแต่วันนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับการถ่ายรูปทำวิดีโอนะครับ การถ่ายรูปทำวิดีโอเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นเลยของการทำออนไลน์ นะครับ ถ้าเรามีความรู้เบสิกพื้นฐานนะครับ ของการถ่ายรูปถ่ายวิดีโอเนี่ย ก็จะสามารถทำให้เรา เป็นจุดต่อไปที่จะเริ่มทำช่อง ทำเพจ เปิดบัญชีต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเปิดเฟซ เปิด YouTube เปิด IG วันนี้นะครับ จะมาแชร์ วิธีการ ติดตั้ง โหมดถ่ายรูป ถ่ายวิดีโอ ในมือถือ เดี๋ยวจะเริ่มกันเลยนะครับ ตอนนี้ถ้าใครมีโทรศัพท์ เครื่องหนึ่งนะครับ เอาไว้ดูไลฟ์ผม อีกเครื่องหนึ่งก็เอามาทำเวิร์กช็อปไปด้วยกันเลย นะครับ ถ้ามีเครื่องเดียวก็อาจจะเอาปากกากับสมุดจดได้นะครับ อันนี้เป็นความรู้ที่เวลาเราไปซื้อมือถือเนี่ย เราไม่มีความรู้ที่จะถามคนที่ขายมือถือเราเนี่ย บางทีเขาก็ไม่บอกหมด บางทีเราก็ไม่รู้โหมดว่าโหมดอะไรในมือถือ ที่จะถ่ายรูปตรงไหน กดตรงไหน ตั้งค่าตรงไหนนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมมีคำตอบ ใครมีมือถืออีกเครื่องหนึ่งก็เอาขึ้นมาเลยนะครับ ขั้นแรกนะครับ เปิดที่เมนู ถ่ายรูปนะครับ เปิดขึ้นมาเลยครับ อย่างนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ เมนูถ่ายรูป ในเมนูเนี่ยครับ มันจะมีการตั้งค่า การถ่ายรูป กดที่ข้างล่างที่คำว่าถ่ายรูปนะครับ กดหนึ่งที แล้วก็ ไปที่จุด3จุดข้างบนซ้ายนะครับ กดไปทีหนึ่ง มันจะมีคำว่าฟันเฟือง เห็นไหมครับ อย่างนี้ครับฟันเฟือง อันนี้ผมขยายให้ กดฟันเฟืองไปนะครับ เห็นไหมครับเมนูเต็มเลย เดี๋ยวผมจะพาตั้งค่าเมนูตรงนี้นะครับ เมนูตรงนี้นะครับ เนื่องจาก ในทีวีเนี่ยมันจะมองไม่เห็นนะครับผมก็ยกขึ้นมาให้เลย นะครับ มันอาจจะไม่ตรงกับโทรศัพท์ของคนแต่ละคนแต่รุ่นนะครับ ของซัมซุงของ หัวเว่ยของ เรียวมี หรือยี่ห้อต่างๆเนี่ยเมนูมันจะไม่ เหมือนกัน อันนี้จะเป็นระบบ Android นะครับ พอเรากดเข้าไปเนี่ย มันจะมีเมนูง่ายๆหนึ่งเมนูนะครับ ซึ่งเราไม่เคยใช้กันเลยก็คือ ภาพลายน้ำ ภาพของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ ก็เลยต้องไล่หาอันดูนะครับ บางคนจะเป็นซัมซุงบางคนจะเป็นหัวเว่ยบางคนจะเป็นเรียวมีนะครับ ของผมที่เอามาสาธิตนี่เป็นของเรียวมี นะครับ เป็นของเรียวมี เรียวมี9 Pro นะครับ เมนูแรกที่ผมจะ สาธิตก็คือ ภาพลายน้ำนะครับ ตรงนี้นะครับ ภาพลายน้ำมีไว้ทำไม เวลาเราไปถ่ายรูปเนี่ย มันจะมีโลโก้ของโทรศัพท์แล้วก็วันเวลา ให้บันทึกอยู่ในหน้า โทรศัพท์นะครับ พอเราเลื่อนไปข้างล่างเนี่ยมันจะมีให้บอกนะ อุปกรณ์ ให้เราติ๊กให้เป็นสี นะครับ เดิมมันเปิดปิดอยู่แล้วก็ติ๊กให้เป็นสีเปิดไว้นะครับ แล้วก็มันมี ตำแหน่ง ขนาดของตัวหนังสือเราเอาใหญ่ไปเลยนะครับ แล้วก็ ตำแหน่ง จะให้อยู่ข้างบนอยู่ข้างล่างเลือกได้นะครับ sample ให้อยู่ข้างบนนะแรก แล้วเราก็ออกมา ลองถ่ายรูปดูเดี๋ยวผมจะโชว์ผลงานนะครับ ขออนุญาตเซลฟี่นิดนึง พอถ่ายเสร็จผมก็จะโชว์ให้ดูนะครับ อาจจะไม่ค่อยชัดนะครับเห็นไหมมันมีโลโก้ของยี่ห้อโทรศัพท์แล้วก็วันที่ปรากฏอยู่นะครับ อันนี้เราตั้งไว้ให้อยู่ข้างบนนะครับ กดที่รูปเหมือนเดิมแล้วก็ฟันเฟืองนะครับ เราอยากให้มาอยู่ข้างล่างเราก็กดตำแหน่งจากข้างบนเป็นข้างล่างตรงนี้ แล้วเราก็ลองถ่ายดู เห็นไหมครับ โลโก้มันจะไปอยู่ข้างล่าง แล้วก็มีวันที่ด้วย ของทุกยี่ห้อมี เขาเรียกว่าลายน้ำ นะครับ เราจะติดก็ได้ไม่ติดก็ได้ถ้าเราไม่ต้องการเราก็แค่ไปลบมันออกแค่นั้นเองนะครับเพราะเราไม่เคยรู้เลย เพราะเลยไม่เคยเข้าไปเล่นมันเลยแล้วเราก็ไม่เคยถามร้านที่เราซื้อมือถือกับ เวลาเราซื้อมือถือเราก็ไม่เคยถามเขาเลยว่าเล่นยังไงถูกไหม ผมก็มานั่งศึกษาเล่นมันมีฟังก์ชันที่น่าสนใจนะ แล้วก็น่าเล่น ทุกยี่ห้อมีนะครับลายน้ำ นะครับแต่เราไม่รู้เราก็ไม่ได้ติดตั้ง เวลาเราไม่อยากต้องการเราก็ปิดออก ปิดหมดเลย ลายน้ำก็ไม่เกิดขึ้นนะครับ ตอนนี้ผมปิดเรียบร้อยแล้วนะครับฟังก์ชันนี้ใช้บันทึก วันเวลาที่เราไป เที่ยวอะไรพวกนี้ครับ เป็น memory ไปนะครับ เป็น มาดูย้อนหลังว่าเราไปที่เมื่อไหร่เราจะได้รู้ว่า รูปนี้เราถ่าย เมื่อไหร่ จะถ่ายเอกสารเก็บไว้ก็บางทีเราไป ทำธุรกรรมอะไรพวกนี้เราถ่ายเก็บไว้เนี่ยมันจะมีไอตัว วันที่บันทึกเป็นหลักฐาน ต่อไปเราไป เมนูที่สอง เมนูที่สองเนี่ยเราอาจจะเห็นใน TikTok นะครับ ตาราง9ช่อง เนี่ยตรงนี้นะครับ ตาราง9ช่องเมนูที่สองนะครับ ตาราง9ช่อง เลื่อนหาได้เลยครับตอนนี้กดคำว่าตารางนะครับมันจะมีคำว่าตาราง แล้วเราออกมาดูความเปลี่ยนแปลงเห็นไหมครับมันมีตารางเห็นไหมครับ มันอาจจะแสงมันจะเส้นเล็กหน่อยนึง ตาราง9ช่องนี้หมดสำหรับเวลา เราถ่ายรูปเนี่ย ต้องการให้หน้าคมชัดเนี่ยให้เราเอาหน้าเราอะ ไปอยู่ในเส้นทะแยงมุมตรงกลางนะครับ เป็นการโฟกัสให้หน้าเราคมชัดมากยิ่งขึ้นนะครับ เหมาะสำหรับในการถ่ายรูปเน้นรูปหน้าเรา นะครับเน้นวัตถุ มีโหมดตั้งเวลา อยู่ ข้างๆขนาดของภาพ1:1ผมก็เคยทำคลิปลง นะครับวิธีการถ่ายรูปตัวเองด้วยการ ตั้งเวลานะครับ ก็ ไปดูย้อนหลังได้ โหมดถ่ายรูปจบแล้วต่อไปเป็นโหมดถ่ายวีดีโอนะครับ ทุกวันนี้โหมดถ่ายวีดีโอเนี่ยสำคัญมากที่คำว่าวิดีโอนะครับของแต่ละคนตรงหน้าวิดีโอเนี่ยข้างบนตรงนี้นะข้างบนนะ ของโทรศัพท์ของ ที่ไม่ใช่ของผมนะ ของคนอื่นๆนะ มันจะมี ขนาด ความกว้างความยาวของวิดีโอ 1:1 4:3 16:9 9:16 จริงๆแล้วเราใช้แค่ 16:9 กับ 9:16 เนี่ย เราไม่ใช้ Full นะครับ เพราะว่าเวลาไปตัดต่อเนี่ยจะมีปัญหาในแอปนะครับ ก็คือพลิกมาเป็นอย่างนี้นะ ถ้าเราจะทำ YouTube นะ อันนี้ TikTok นะ อันนี้ก็รู้ๆกันอยู่แล้วนะ สลับตรงข้างๆเนี่ย สลับหน้าหลังเป็นกันเนาะ อ่ะต่อครับ เรื่องของวิดีโอนะครับ มันมีขนาดที่เราต้องใช้ก็คือ 16:9 กับ 9:16 Full เนี่ยเราไม่ใช้นะครับ มีแค่ 2 ตัวนี้เอง ส่วนเวลาจะเรียกเป็น Full HD หรือว่า SD เนี่ย มันจะไปให้เลือกกันที่เมนูของแอปที่ตัดต่อนะครับ อย่างให้มันคมชัดที่สุดก็เป็น Full HD แต่เวลามันรันในมือถือมันจะช้า แต่ภาพมันจะชัด ถ้าอยากเป็น SD ธรรมดาก็คือ 720 ภาพมันจะไม่ชัด เวลาไปดูในจอคอมพิวเตอร์มันจะไม่ชัด ถ้า Full HD มันจะชัดทั้งมือถือทั้งคอมพิวเตอร์ มันมีเทคนิคมากมายนะครับ เวลาคนไปลงวิดีโอเนี่ย เขาบอกลงในมือถือลงมือถือ อัดวิดีโอแล้วไปเซฟลงในไลน์แล้วก็ไปดูดจากไลน์ลงมาเพื่ออัดวิดีโอ ความละเอียดมันถูกไลน์บีบอัด ก็อัดไปเวลาอัดออกมา คุณภาพของวิดีโอมันก็ไม่คมชัด เราต้องอัดจากวิดีโอที่อยู่ในเครื่องเท่านั้น ถ่ายวิดีโอเสร็จปุ๊บ จะเอาเข้ามาตัดต่อในคอมพิวเตอร์ในโน้ตบุ๊กทำยังไง เดี๋ยวนี้มันมีไอ้ที่จ้ำตูดคล้ายๆ thumb drive อะ save ข้อมูลเหมือน SD card ครับ เดี๋ยวนี้มันมีขายแล้ว แล้วมันมีการแบบมันเป็นพอร์ต USB เสียบเข้าไป แล้วเราสามารถให้มันมา save ในนี้ได้ move จาก SD card มาอยู่ในนี้ได้ แล้วเอาตัวนี้ดึงออกมาไปเสียบอีกเครื่องหนึ่งแล้วก็ดูด เดี๋ยวนี้มันมีขาย การที่จะให้วิดีโอคมชัดไม่ว่าจะในมือถือ หรือในคอมพิวเตอร์นะครับ เราจะใช้มือถือที่เรามี TikTok อยู่ ถ่ายวิดีโอ ให้มันลงในเครื่องไปที่ SD card นะครับ แล้วเราก็โหลดจากในเครื่องที่มีโปรแกรมตัดต่อในเครื่องเดียวกัน ตัดเสร็จปุ๊บโยนเข้า TikTok ไปเลย หรือว่าโยนเข้าแพลตฟอร์มนั้นๆไปเลย วิดีโอต้องการความคมชัดเนี่ย เราไม่สนใจนะ1ต่อ1 4ต่อ3เราสนใจแค่9ต่อ16 กับ 16ต่อ9 คือแนวตั้ง ก็คือ TikTok หรือว่า Shorts หรือว่า Reel แนวนอน เป็นวิดีโอยาว เป็นแนวนอนสำหรับเพจสำหรับ YouTube นะครับ ส่วน IG รีวของ IG เนี่ย 9:6 เมนูหลักๆก็มีประมาณนี้นะ เดี๋ยวผมทวน เนื่องจากมือถือเนี่ยเป็นอุปกรณ์ ที่สำคัญที่จะ ให้เราทำสร้างผลงานไม่ว่าจะเป็นการถ่ายรูป ถ่ายวีดีโอนะครับ เพื่อเป็น แกดเก็ตในการเป็นพื้นฐานที่เราจะเอาไปตัดต่อ เอาไปแต่งภาพ เพราะฉะนั้นแล้ว คุณภาพของภาพที่เราถ่ายเนี่ย มันก็ขึ้นอยู่กับที่เราเซตค่านะครับ ถ้าเราจะถ่ายเซลฟี่เราก็ใช้ กล้องหน้า นะครับ ถ่ายเซลฟี่ไปลง IG ใช้กล้องหน้าก็ได้เซลฟี่ ตั้งเป็น1:1ไปลง IG นะครับ ถ่ายไปลง Facebook 1:1 ก็ได้ 4:3 ยิ่งดีใหญ่ สำหรับ Facebook นะครับ อันนี้คือการถ่ายรูปนะ เมนูมันก็อยู่ข้างบน กดรูปภาพ คำว่ารูปภาพจะอยู่ด้านล่าง ให้ไปดูที่ข้างบน มันจะมีให้เลือก 1:1 4:3 9:16 แล้วก็ Full นะครับ อันนี้ทวนนะ ใครมีมือถือนะครับ เครื่องหนึ่งดูไลฟ์อีกเครื่องหนึ่งก็มาทำเวิร์กช็อปด้วยกันนะครับ อันนี้ทวนแล้วนะ ทวนแล้ว พูดมากคอแห้ง ที่เขาบอกว่ากล้องหน้ากล้องหลังอ่ะ คือตรงไหน กล้องหน้าคือตรงนี้ ความละเอียดมันจะน้อยกว่า กล้องหลังคือตรงนี้ อันนี้ ผมปิดไว้เพราะว่าผมไม่อยากให้เห็นความรกของบ้านผมแค่นั้นเอง ก็เลยไม่เห็น เนี่ยกล้องหลังคือตรงนี้ กล้องหน้าคือตรงนี้ นะครับ เวลาเราเซลฟี่ มันก็สามารถตั้ง1:1 4:3 16:9 แล้วก็ full เราใช้แค่1:1 กับ 4:3 พอ ในการถ่ายรูป 16:9 กับ full ไม่จำเป็นเพราะว่าเปลืองเนื้อที่ โดยใช้เหตุ แล้วเวลาอยากให้ ข้อมูลใน memory ในเครื่องไม่เต็มเร็ว ให้บันทึก ไปที่ฟันเฟือง กดมาข้างล่างเลื่อนลงมานะครับ กดเมนูถ่ายรูปก่อน นะครับ เราเปิดโปรแกรมถ่ายรูป กดถ่ายรูป แล้วเลื่อนไปข้างบน กดฟันเฟือง เลื่อนมาข้างล่าง กดคำว่า บันทึกใน SD Memory มันจะไปบันทึกใน SD นะครับ เครื่องจะไม่เต็มเร็วนะครับ เขาถึงต้องซื้อ Mini SD card ใส่ในมือถือไง ยกเว้นของ iPhone ไม่มีนะครับ iPhone ไม่สามารถใส่ SD card ได้ มันจะเป็นเดี๋ยวนี้มัน1 เทราไบต์แล้วมั้ง 5-6 หมื่นนะ ทวนต่อ โหมดถ่ายรูปไปแล้วนะครับมันส่วนเมนูวิดีโอ มันก็จะเหมือนกับ ถ่ายรูป กดที่คำว่าวิดีโอมันจะมีปุ่มแดงๆอ่ะแต่เมนูที่ใช้ขนาดที่ใช้ก็คือ 16:9 กับ 9:16 ไม่ใช้คำว่า full นะ เพราะเราจะใช้ทำ TikTok กับ YouTube แค่นี้ ถ้า TikTok ก็เป็นแนวตั้ง TikTok ก็เป็นแนวตั้ง 9:16 แล้วก็เน้นอีกทีนึงเวลาเราถ่ายวิดีโอเนี่ย แอปที่จะลงควรจะอยู่ในเครื่องที่เราถ่ายทำวิดีโอ เราจะไม่ย้ายลงไปในไลน์ หรือให้มันเสียเวลา นะครับ คุณภาพของวิดีโอมันจะคมชัดถ้าเราถ่ายแล้วเราโยนไปในไลน์แล้วเขาไปเซฟลงอีกเครื่องหนึ่ง แล้วถึงไปตัดต่อ คุณภาพของไฟล์วิดีโอมันจะ drop ลงทำให้ วิดีโอมันจะไม่ชัด ภาพมันจะไม่ชัด เหมือนกับรูปอะครับเวลาเราโยนรูปไปเนี่ย รูปเราถ่ายไปสวยๆชัดๆโยนไปในไลน์ปุ๊บไปเซฟลงมา แตกหมดครับคำแนะนำก็คือ ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอต้องเครื่องนี้ ตัดต่อก็ต้องเครื่องนี้ แล้วก็ลงในเครื่องนี้เลย นะ อยากให้มันชัดเนี่ย ทำทุกอย่างในเครื่องเดียว เป็นทั้งเครื่องถ่าย เป็นเครื่องถ่ายวีดีโอเครื่องอัด ตัดต่อแล้วก็ลงคลิป ในอันเดียวกันเลย นะครับ อีกเครื่องหนึ่งเป็นเปิดไว้เปิด TikTok ธรรมดาแล้วเราไปทำ เปิดโปรแกรม นะอีกเครื่องหนึ่งแล้วก็เอาไปถ่ายให้ทำในเครื่องนี้ เราจะได้คุณภาพของวิดีโอที่ชัดเจนนะครับ จริงๆแล้วเนี่ย มันสามารถลงในคอมพิวเตอร์ได้ โดยการที่เราเอาไอ้สายชาร์จมือถือเนี่ย เสียบต่อเข้าโน้ตบุ๊ก แล้วก็ให้มัน run เข้าไปในเครื่องเราก็ดูดขึ้นมาเรามาโหลดลงใน YouTube ได้ จริงๆแล้วมันโหลดในคอมพิวเตอร์คุณภาพมันจะชัดกว่าด้วยซ้ำ เราไม่รู้หรอกเพลงมันติดลิขสิทธิ์หรือไม่ลิขสิทธิ์เป็นพี่จะไม่ใส่เพลงเลย
ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมด เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆในครั้งต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับ